สวัสดีครับ พบกับ iSalaryman นะครับ กับรายการติดตามหุ้น SET50 นะครับ เพื่อเทรดวันที่ 8 พฤศจิกายน 2021 นะครับ เรามาดูกันว่าแต่ละตัวอาการเป็นอย่างไรนะครับ ผมโพสต์ใน Facebook นะครับ จะมีแปะตัวสีเหลืองตัวสีเทานะครับ สีเหลืองคือมันยังโออยู่ สีเทามันยังไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คลิปนี้ครับจะเอามาให้ดูทุกตัวเลยนะครับ ว่าเฮ้ยโอเคมันหน้าตามันเป็นอย่างไรแล้วมันไม่โอฮะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่าลืมกดปุ่มติดตามช่อง YouTube iSalaryman ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ Follow ช่องทาง Facebook ด้วยนะครับผม มาดูตัวแรกนะครับ ADVANC นะครับ ยังโออยู่ยังโออยู่ไต่ขึ้นมาครับ เหนือ 191 ได้ เฮ้ยยืนแถวๆนี้ได้แล้วก็ไปต่อครับ ผ่านด่าน 192.5 ขึ้นไปไปเจอกันตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ไหวจริงๆ ลงมาครับ พักได้แถวๆเนี้ย189 แต่อย่าหลุดนะครับ แต่อย่าหลุดนะครับ งัดขึ้นไป งัดขึ้นไป AOT นะครับ ทรงยังโอเคอยู่หลังจากไป 69 แล้วไม่ผ่านนะ ลงมาแตะ EMA 50 แล้วก็สามารถกลับขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ผ่านด่าน 66.25 ได้สวยเลยนะครับ แต่ถ้าชนไม่ผ่านก็ลงมาพักบริเวณ 64.75 หรือลงมา 63.5 พอ สุดจริงๆนะ 63 พอครับ ยังอยู่ในโซนนี้ได้อย่างโอเค BBL นะครับ ยัง work อยู่ ยังโอเคอยู่นะครับ ไปต่อเนื่องครับ ไปทดสอบ 130 ให้ได้นะ ถ้าทะลุได้นะอุ้ยแต่ยังมีเสาๆอากาศแถวๆนี้นะครับ ทะลุให้ได้ครับ สวยเลยนะครับ ตามแก๊งสีอื่นไปให้ได้ <laughs> นะครับ ยังดูดี แต่ถ้าเกิดขึ้นมาต่อเนื่อง อาจจะมีพักบ้างอะไรบ้างก็แนวนี้นะ 123.5 นะครับ ถ้าจะลงมานะครับ BDMS ครับ เอ้ย ก็ยังโอเคครับ ยังอยู่ในโซนนี้ครับ ยังได้อยู่นะครับ แนวนี้นะครับ ก็ลุ้นให้กลับขึ้นไปนะครับ ทะลุ 24.25 ให้ได้ รอบที่แล้วไปไม่ผ่าน แต่ก็ยังคงมาพักประคองอยู่แถว EMA 15 ครับ ก็เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ทะลุ 24.2 ให้ได้นะ เพื่อขึ้นไปต่อ BEM ครับ ยังพอได้อยู่ <laughs> ยังพอได้ ก็พยายามอยู่นะฮะ 9.1 ไม่ผ่าน 9.1 โหขึ้นไปแล้ว 9.15 ก็ลงมาใหม่ 9.1 ไม่ผ่าน รอบนี้ครับ สัปดาห์นี้อ่ะไปลุ้นกันอีกทีว่าจะผ่าน 9.1 ได้ไหมสำหรับ BEM BGRIM นะครับ กลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเนี่ยฮะ sideway sideway นะครับ ตรงนี้ครับ ที่บอกว่าดูดีนี่ครับ สามารถทะลุ 43 ขึ้นมาได้นะ แท่งเขียวแบบนี้ ก็หวังว่าขึ้นไปต่อ แต่ถ้าหมดแรงลงมาสุดจริงๆ 42 นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ครับ ลงมา 43 แล้วเด้งไปเลยก็ได้ ก็จะดีมากเลยนะครับสำหรับ BGRIM BH นะครับหลังจากขึ้นมาต่อเนื่องก็พักบ้างอะไรบ้างเนาะนะครับแนว 154 ไม่ผ่านครับลงมาครับ เอาเนี่ย 148 พักนิ่งๆหรือจะแนว 146.5 ก็ได้แล้วก็เด้งกลับ เนาะ BJC นะครับกลับมาโอเคนะครับเรียกว่ากลับมาโอเคเพราะก่อนอันนี้จมอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ยฮะพยายามอยู่ที่คำว่าโอเคเนี่ยคือมันมาเหนือ EMA ทุกเส้นนะฮะถ้าเป็นไปได้นะครับสัปดาห์นี้ครับขอให้ขึ้นมาเหนือ 34.5 จะดีนะครับตรงนี้ก็คือยัง 50-50 ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ครับเกรงว่าจะชนแล้วไม่ผ่านหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นต้องทะลุ 34.5 ให้ได้และมายืนแนวนี้ให้ได้จะสวยกว่านี้นะครับ BTS ครับยังคงพักๆอยู่แนวบริเวณนี้ครับลุ้นทะลุ 9.55 ขึ้นไปครับเพื่อจะไปทดสอบด่านบริเวณ 9.85 อีกรอบหนึ่งนะครับยังคงทรงๆอยู่ถ้าลงเหรอเอาว่าเต็มที่นะ 9.3 9.3 เนาะ 9.35 9.3 พอนะครับอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะไม่สวยนะเพื่อนๆดูดิเนี่ยถ้าหลุดมามันจะเป็นอาการเนี่ยเพราะฉะนั้นขึ้นไป work สุด CBG ครับจริงๆแล้วทรงยังไม่โอเคเท่าไหร่แต่กำลังจะลุ้นงัดกลับขึ้นไปเนี่ยพยายามเหนือ 125.5 ไม่ผ่านสักทีนะแข็งมากเลยนะครับเนี่ยโดนกดอยู่ก็ลุ้นสัปดาห์นี้ครับจะยืนขึ้นมาได้ไหมยืนขึ้นมาได้เดี๋ยวเจอด่านนี้นะ 128.5 นะครับที่สำคัญอย่าหลุดลงมาแล้วกันหลุดลงมาก็เต็มที่ 122 เนาะ 122.5 แล้วก็ เลี้ยงประคองตัวต่อไปแบบนี้ครับถ้าสมมุติจะอย่างแค่นี้นะแล้วก็ขึ้นอย่างนี้ก็ยังพอไหวนะแต่อย่าหล่นตุบนะ COM7 ครับยังโอเคครับเนี่ยครับไปทรงแบบนี้ครับก็เป็นไปได้ครับลงมาแล้วเด้งขึ้นมาแล้วช่วยทะลุขึ้นเหนือ 73.25 ขึ้นไปฮะ ผ่านด่านนี้ให้ได้ครับ 74.5 74.5 เนี่ยแหละทะลุขึ้นไป นะครับถ้าไม่ไหวมันก็จะ อยู่ในรันเวย์อย่างนี้อยู่นะก็ยังพอได้อยู่แต่อย่าหลุดต่ำกว่า 68.5 แล้วกันนะไม่จะไม่สวยนะ CPO ยังดีต่อเนื่องนะครับเนี่ยครับอยู่บนรันเวย์แบบนี้นะครับเนี่ยครับปั๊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 บและนี่ครับ กำลังจะ โอ้ยด่านอยู่ตรงนี้นะ 65.75 นะครับล่าสุด 65.75 ต้องทะลุขึ้นไปให้ได้นะครับตอนนี้แนวต้านอยู่ที่ 65.75 นะครับถ้าลงล่ะ ลงมาก็ขอพักแค่ 64.5 พอนะแล้วเด้งกลับขึ้นไปแต่ถ้าลึกหน่อยก็เต็มที่ 63.5 นะครับ CPF นะครับตัวนี้เป็นสีเทานะที่ทำโพสต์ไว้ให้นะครับก็คือเนี่ยอาการแบบนี้โดนกดลง หลุดอีกหลุด 25.3 อีกครับลงมาที่ 25 บาทเนี่ยครับยังไม่เอามาโฟกัสนะครับ CPN ก็ยังได้อยู่นะครับยังอยู่ในโซนนี้นะครับก็ลุ้น งัดขึ้นไปนะครับมาพักอยู่บริเวณ EMA 15 เนี่ยงัดขึ้นไปฮะผ่าน 59.75 60 ให้ได้แล้วก็ที่สำคัญครับทะลุ 60.25 ได้มันโคตรสวยเลยนะเนี่ยครับจะผ่านตรงนี้เลยนะฮะ CRC ครับก็ยังประคองตัวอยู่นะครับหลังจากขึ้นไปแล้วก็ลงมาพักแต่ก็ยังอยู่ในรันเวย์นะครับสัปดาห์นี้ลุ้นกลับขึ้นไปครับทะลุ 35.25 ให้ได้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับเพื่อจะมา ด่านนี้ครับ 36.5 ไฮเดิมนะครับอย่าหลุดต่ำไปกว่า34 บาท DELTA จริงๆเป็นตัวสี เทานะครับที่ผมโพสต์ไว้นะครับแต่เนี่ยฮะกลับขึ้นมายืนได้1 step แล้วลุ้นสัปดาห์นี้ครับต้องทะลุ 490 ที่สำคัญให้เห็น 500 ให้ได้อะจะได้อุ่นใจกว่านี้นะครับต้องเห็น DELTA 500 เหมือนเดิมครับถึงจะโอเค DTAC ไม่โอเคนะครับหลุดทุกเส้นแล้วนะครับเนี่ยฮะ EMA หลุดมาหมดแล้วนะครับเราตัดจบกันตั้งแต่แนวนี้แล้ว40 บาทหลุด40 บาทไม่โอเท่าไหร่มา5 EMA 50ลุ้นเด้งก็เด้งไม่ขึ้นนะครับ แล้วมา ตรงนี้นะฮะ35 บาทครับถ้า ไม่อยู่เอาไม่อยู่ไม่กลับขึ้นไปนี่ งานเข้าครับเจออีกทีก็33 EA นะครับยังดูดีอยู่นะครับเนี่ยครับไต่ระดับขึ้นไปบน EMA 15 ครับค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆยกโลยกไฮตรงนี้ไปเรื่อยๆครับทะลุ66 แล้ว ต่อไปครับต้องไป68 ให้ได้ครับ อุ้ยทำไมเส้นอยู่แถวนี้อ๋ออยู่ไฮแถวนี้อ่ะเอายอดตรงเนี้ย มาสุดยอดมาเยี่ยมยอดตรงนี้มานะครับ 68.5 EGCO ไม่โอเคนะครับยัง sideway อยู่แล้วก็มาอยู่ใต้ทุกเส้น EMA ต้องลุ้นงัดกลับขึ้นไปครับ Global ครับ sideway นะครับอยู่แนวนี้ครับแนวรับ 20.3 อย่าหลุดนะครับภารกิจคือเขาต้องงัดกลับขึ้นไปครับโดน EMA ทุกเส้นกดนะครับยังไม่โอเคเท่าไหร่ GPSC ครับกลับมาดูดีอีกครั้งครับต้องเนี่ยครับผ่านด่าน 78.5 ให้ได้ขึ้นไปนะถึงจะ work กว่านี้ฮะสวยกว่านี้นะครับตอนนี้ยังสุ่มเสี่ยงอยู่เนี่ยแนวต้าน 78.5 เนี่ยครับไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน ทดสอบสัญญาณตลอดเลยนะครับถ้าหลุดลงมา ขอแค่ 76.5 นะหลุดจากนี้ไม่โอนะครับเพราะฉะนั้นต้องลุ้นขึ้นไปให้ได้ กราฟนะครับหลังจากขึ้นไปทดสอบ2ครั้งเฮ้ยไม่ผ่านว่ะ 44.5 นะครับโผล่เสาอย่างเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นล่าสุดครับลงมาพักแนว42 บาทรับอยู่กลับขึ้นไป นะทดสอบ 44.5 อีกครั้ง HMPRO สวยงามครับทะลุ51เอ้ยไม่ใช่51 15.1 ขึ้นไปได้นะครับก็หวังว่าจะเนี่ยฮะพักบริเวณนี้แล้วขึ้นไปต่อนี่ยังมียอดข้างบนอยู่นี่ 15.8 InTouch ยังไม่โอเคครับแต่อย่างน้อยนะครับเขาทำให้เห็นแล้วโลต่ำสุดเขาอยู่ตรงนี้นะครับและเนี่ยยกโลสูงขึ้นก็หวังว่าสัปดาห์นี้ครับถ้าเกิดสามารถ ขึ้นมาทะลุ 76.75 77 ได้เฮ้ย ก็กลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเด้งแล้วลงต่องานเข้านะครับ และอย่าหลุด 10.5 IRPC ครับโอ้หลังจากขึ้นมาต่อเนื่องไปได้สุด 4.76 แล้วร่วงมาต่อเนื่องตรงนี้ทำท่าเหมือนจะกลับขึ้นไปได้นะแท่งเขียวสวยๆตรงนี้ไม่ผ่าน EMA 15 กดอยู่แล้วก็ลงมาครับมาถึง EMA 89 นะแนวเนี่ยครับ 4.1 ต้องลุ้นครับสัปดาห์นี้ครับจะเด้งกลับขึ้นไปได้ไหมต้องเหนือ 4.22 ขึ้นไปนะถึงจะ เริ่มค่อยแบบว่าดีขึ้นแต่ถ้าหลุดมานี่งานเข้านะครับจะหลุดแล้วอาจจะเห็นหลุด4บาทก็ได้นะครับ IVL ยังไม่โอเคครับลงไปแต่อย่างน้อยเราก็เห็นฐานที่มั่นเขาครับ 41.25 นะนิ่งๆอยู่เพราะฉะนั้นต้องลุ้นกลับขึ้นมาให้ได้ครับถ้าเกิดชนเนี่ยยังโดนกดอยู่ไม่ผ่านแล้วลงมาแล้วหลุด 41.25 งานเข้านะครับล่วงต่อนะ KBank ไม่ต้องพูดเยอะครับ ทะลุตรงนี้มาได้แล้วด่านถัดไปครับต้องทะลุ 147.5 ขึ้นมาให้ได้เนาะขึ้นมาให้ได้นะครับแต่ถ้าไม่ไหวก็ลงมาตอนนี้ ลงมาก็ 114.5 แล้วก็ ถ้าเลี้ยงตาม EMA นะก็ 142 ครับ นะครับทรงยังโอเคเลยสำหรับ KBank KCE ครับยังคงไปได้อยู่เรื่อยๆนะครับถึงแม้บางวันจะแท่งแดงมากครับ แท่งแดงมาก แต่โดยรวมขึ้นต่อเนื่องนะครับโดยรวมขึ้นต่อเนื่องเพราะฉะนั้น อย่า หลุดนะครับเอาเป็นว่าเนี่ยฮะทรงเป็นอย่างนี้อยู่แต่อะถ้าลงก็ลงได้เต็มที่86นะลงมาพักแล้วเด้งแล้วกันนะครับอย่าหลุดมากไปกว่า 85.5 นะครับเพราะเราโหมดเราเล่นสั้นเนาะเน้นเล่นสั้นเนาะนะครับ เนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพักตัวนะครับลงได้สุดๆจริงๆ82ครับ แต่ถ้าเกิดแนวใครเล่นสั้นเนาะบูบูนะยังให้ขึ้นต่อได้อยู่นะครับ KTB ครับยังคงโอเคอยู่ครับลงมาพักแล้วเด้งกลับขึ้นมามาอยู่ตรงนี้ ลุ้นสัปดาห์นี้ทะลุ 11.9 ขึ้นไปให้ได้นะครับ KTC ยังไม่ค่อยโอครับเพราะยังเด้งลงเด้งลงอยู่นะครับตรงนี้ถึงแม้ว่าจะดู ทรงแล้วเหมือนจะกลับตัวขึ้นแต่ขอให้ผ่าน59ขึ้นมาให้ได้ก่อนนะผ่าน59ขึ้นมาให้ได้ก่อนมาตั้งหลักให้สวยๆก่อนก็จะเริ่มกลับค่อยกลับมาดูดีขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ยังคงไซด์เวย์อยู่บริเวณนี้ฮะพยายามอยู่นะฮะทดสอบยังไม่ทะลุครับ LH นะครับเนี่ยครับกลับขึ้นมาทะลุ 8.25 แต่ยังไม่สามารถผ่าน 8.65 ได้นะครับลงมาพักตัวก็หวังว่าสัปดาห์นี้ฮะ สะสมพลังตรงนี้แล้วจะ ทะลุ 8.5 ให้ได้เนาะ มินนะครับแนวกระดึบกระดึบไปเรื่อยแต่อยู่บนรันเวย์นะเห็นป่ะนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ครับขึ้นไปทะลุ 33.75 ขึ้นไปให้ได้นะครับแต่ถ้าไม่ไหวลงมาพักได้ก็บริเวณนี้แหละ 32.5 31.75 แค่นี้พอ MTC ครับกลับมาดูดีขึ้นแต่ถึงแม้ว่าภาพรวมจะ sideway เนาะอย่างน้อยก็กลับขึ้นมาเนี่ยฮะยืนเหนือ 63 ได้ก็ลุ้นสัปดาห์นี้ครับจะสามารถทะลุ 64.5 ได้ไหมถ้าทะลุขึ้นไปได้นี่โอเคเลยนะเนี่ยครับ sideway มาตลอดเนี่ยชนไม่รู้กี่รอบไม่ผ่าน ถ้าทะลุได้นี่แจ่มเลยนะครับก็ต้องลุ้นต่อครับถ้าชนไม่ผ่านลงมา กลับมาโหมดเดิมนะ sideway เหมือนเดิมนะ OR นะตัวนี้นะครับคือยังไม่โอเคครับ รับไม่อยู่แล้วอ่ะ 27.5 ไหลลงมานะครับตอนนี้หลุดแล้วฮะหลุด 26.5 แต่พยายาม วันสุดท้ายพยายามจะกลับขึ้นมาก็ต้องลุ้นสัปดาห์นี้ครับจะกลับขึ้นมาได้ไหมหรือตรงนี้เป็นการเด้งแล้วลงต่อเดี๋ยวรู้กันฮะ จะเด้งแล้วลงต่อหรือเด้งเพื่อจะกลับตัวขึ้นมาครับ OSP ไม่โอเลยนะครับ <laughs> ไม่โอเลยโดนกดตลอดครับเนี่ยครับถ้าจะให้กลับมาดูดีต้องทะลุ 33.5 ขึ้นมาให้ได้ก่อนนะกลับมายืนมั่นๆก่อนนะถ้าแบบนี้เด้งแล้วลงก็เรียบร้อยครับ PTT ครับไม่โอเคอ่ะนะหลุดแนว 38.75 แล้วไม่สวยเลยครับตอนนี้ลงมาถึง 37 ครับถ้าไม่เด้งกลับขึ้นไปนะครับแล้วหลุด งานงอกเลยนะมาเจอกันที่ 35.5 นะครับ PTTEP ครับโอ้ยไหวไหม <laughs> ต้องยืน 117 ให้ได้นะแล้วกลับขึ้นไปนะครับถ้ายังคงซึมๆและไหลลงมานี้หลุด 115 หลุดแนวรับ 114 โอ้ยงานเข้า PTTGC นะครับหลุด EMA ทุกเส้นมาแล้วนะครับมาพัก 61 บาทครับ ต้องกลับขึ้นไปนะต้องเด้งนะครับ ไม่เด้งแล้วทำโลต่ำกว่า 60.25 อีกโอ้ยมาเจอกัน 58.75 เลยนะครับตอนนี้ตระกูลพอไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ RATCH ไม่โอเคนะฮะไหลลงมานะครับ ไหลลงมาแล้วนะครับ หลุดไปกว่านี้ 44.75 ยิ่งไปกันใหญ่นะถ้าลงมาต่อนะเพราะฉะนั้นต้องกลับขึ้นมาครับต้องกลับขึ้นมาเหนือ 45.5 ให้ได้ครับไม่งั้นโอ้โห งานงอกแล้ว SAWAD ครับยังคง sideway อยู่กรอบนี้อุ้ย MTC เขาโผล่ขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้น SAWAD ครับต้องสัปดาห์นี้ครับต้องยืนเหนือ 65.5 ให้ได้ครับและยืนเหนือ 67.5 ขึ้นไปอย่างนี้ถึงจะสวยนะครับเนี่ยครับต้องขึ้นมาแบบนี้นี่แบบนี้นะถึงจะโอเคครับ ไม่งั้นงานเข้าครับชนไม่ผ่านก็ลงมาที่เดิมก็ sideway เหมือนเดิมนะครับ SCB ยังคงดีต่อเนื่องนะครับ X ชาวบ้านเขา นะครับล่าสุดกับ Bitkub เนาะนะครับเป็นข่าวก็นี่ครับขึ้นมาก็ยังมีพื้นที่ครับก็หวังว่าจะขึ้นไป137ลงมาพักได้ครับแนวนี้ครับ130แล้วก็127นะแถวๆนี้นะครับแล้วก็เด้งต่อก็ยังโอเคอยู่สำหรับ SCB SCC ไม่ค่อยโอเท่าไหร่ครับนะครับต้องกลับมาขึ้นมายืนเหนือ402ให้ได้ก่อนครับนะครับเพราะแบบนี้คืออะไรครับคือค่อยๆขึ้นมาก็จริงนะฮะแต่ผมกลัวเด้งแล้วลงต่อหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเอาชัวร์ๆครับต้องมายืนเหนือ402มั่นๆก่อนนะครับแต่อย่างน้อยเราก็เห็นแล้วครับว่าเขาทำโลต่ำสุดที่390ไว้นะครับเพราะฉะนั้น ขึ้นมาแล้วจะกลับมาดูดีอีกครั้ง SCGP นะครับหลังจากขึ้นมาเต็มที่65ลงมาพักยังพอไหวลุ้นกลับขึ้นไป65เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าไม่ไหวก็อย่าพยายามหลุดไปกว่า 62.25 เนาะเดี๋ยวมันจะลงกลับมาที่เดิมไง STA ไม่โอครับหลุดตรงเนี้ยคิดว่าจะกลับขึ้นไปได้ก็ไม่สามารถกลับขึ้นไปได้นะครับ 32.25 ไหลลงมาต่อนะครับฐานแนวนี้ครับดูซิว่า30 บาทจะพอมีโอกาสจะกลับขึ้นไปได้ไหมจะเด้งได้ไหมนะครับตรงเนี้ยฮะแต่เด้งก็ต้องมาดูอีกนะฮะว่าเด้งแล้วชน32แล้วเด้งเพื่อจะกลับขึ้นไปหรือเด้งเพื่อลงต่อ นะครับ เนี่ยครับไหลลงมาเรื่อยๆเลยนะเนี่ยฐานที่มั่นก็จะอยู่แถวๆเนี้ยนะครับลึกสุดก็25เนี่ย เนาะ25เอา25ก่อน เนี่ยนะครับแนวเขาประมาณเนี้ยนะครับถ้าลงมาต่อนะแล้วไม่มีการกลับขึ้นไปนะครับ STGT ครับ โอ้ย มาถึง นี่วันเข้าตลาดแล้วครับโอ้ยลงมาถึง 27.75 แล้วอ่ะ โอ้โห นะตายตายตาย นะ ถ้าหลุดจากนี้นี่โอ้ยงานเข้าเลยนะครับ เป็นการหลุดครั้งแรกนะครับในรอบตั้งแต่เข้าตลาดมาเลยนะครับตั้งแต่2กรกฎาคม20นะครับถ้าหลุดไปกว่า 27.75 นะครับราคา IPO อยู่ตรงนี้นะ 17.25 นะครับ สำหรับ STA นะครับคือเรียกว่าไหลลงต่อเนื่องเลยครับ เนี่ยฮะ หวังว่าจะพักตัวบริเวณนี้ให้พอได้หายใจบ้างเนาะนะครับถ้าหลุดอีกนี่โอ้ยไปกันใหญ่เลย Tisco ครับ sideway อยู่นี้โอ้โหมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ฮะนะครับต้องลุ้นกลับขึ้นมายืนเหนือ 92.5 ให้ได้นะครับถึงจะโอเคกลัวจะแบบว่าตรงนี้ครับ ค่อยๆซึมแล้วค่อยๆไหลเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันอีกที89นะท็อปนะครับหลังจากขึ้นมาดูดีต่อเนื่องครับไปได้สุด59ครับแล้วก็ ไหลต่อเนื่องเลยยืนให้อยู่นะ53ยืนให้อยู่นะครับลุ้นเด้งกลับไปแต่ถ้ายังหลุดต่ำกว่า53 5275ไหลลงมานี่ โอ้ย เจอกันก็แนวเนี้ย 51.25 นะครับ ไม่ก็งั้นก็ลงมาเจอ 48.5 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแนวนี้เฮ้ยเด้งกลับไปเหอะนะ เนาะ True ครับ โอ้ตายเลยนะครับ อย่างที่คุยกันเนาะหลุด 4 บาทนี้ไม่สวยนะครับ เพราะถ้าเกิดยังคงอยู่แถวๆ 4 บาทได้เนี่ยยังลุ้นกลับขึ้นไปแต่นี่โอ้โหหล่นตุบลงมาเลยอะนะครับ และยังแบบไม่เด้งกลับด้วยนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติแบบหล่นแบบตกใจนะ ยังพอแบบค่อยๆกลับขึ้นไปไอ้นี้ฮะหล่นตุบตุบเลยอะนิ่งเลยนะแล้วพยายามจะหล่นไปกว่านี้อีกยกกลับขึ้นมานะครับ ก็จะพอจะเห็นภาพนะครับว่า เขาพยายามไม่ให้ต่ำไปกว่า 3.74 ดูซิสัปดาห์นี้ฮะจะงัดกลับขึ้นไปได้บ้างไหมนะครับ ถ้ายังลงมาอีกนี่มาเจอกันอีกที 3.62 นะ TTB ครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขึ้นมาเรื่อยๆก็นี่ครับด่านนี้ครับ 1.19 เนี่ย 1.19 เนาะนะครับ ทะลุขึ้นไปให้ได้ครับแค่แย่ๆยังไม่ผ่านฮะลงมาพักอีกรอบนึงแย่ๆทะลุขึ้นมาให้ได้นะครับจะได้สวยๆมาอยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าไม่ไหวลงมาเต็มที่ 1.12 พอนะแล้วก็เด้งกลับนะ TU นะครับโอ้ยไม่ค่อยโอเท่าไหร่เนี่ยครับหลังจากเนี่ย ไฮเตี้ยลงโลเตี้ยลงไฮเตี้ยลงโลเตี้ยลงค่อยๆซึมลงนะครับถ้ายังไม่สามารถกลับไปยืนเหนือ 20.9 21 บาทได้เนี่ย เฮ้ย มา 19.7 เลยนะและถ้าหลุดนี้งานเข้านะครับต้องกลับขึ้นไปให้ได้นะครับสัปดาห์นี้ถึงจะค่อยกลับมาดูดีอีกรอบนึง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวติดตามหุ้น SET50 สัปดาห์นี้ก็เอามาให้ดูทุกตัวนะครับว่าอาการโอเคกับไม่โอเคเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆเอาไปทำการบ้านกันต่อนะครับแล้วดูจังหวะแล้วก็ตลาดยังไม่ค่อยจะดีมากเท่าไหร่นะถึงแม้จะยืนเหนือ 1620 ขึ้นไปได้ 1625 แต่บางตัวก็ ยังไม่กลับมาโอเคเท่าไหร่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเหมือนจะเป็นมาประมาณว่า ลากขึ้นมาแล้วตบลงต่ออะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะตัวเล็กก็อย่าเพลินนะครับคือเล่นหุ้นตัวเล็กยิ่ง ต้องโฟกัสดีๆนะครับเพราะว่าขึ้นขึ้นขึ้นมาดีๆตลาดไม่ดีเขาตบทิ้งหมดเลยนะครับกำไรนี่หายหมดเพราะฉะนั้นกลยุทธ์เราคือ ถ้ามีจังหวะก็เล่นสั้นๆมีกำไรขายหมูไปก่อน เนาะนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube isalaryman ด้วยนะครับ isalaryman isalaryman นะครับและสามารถสนับสนุนช่อง isalaryman ได้ทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับมีปุ่มจอยอยู่ข้างล่างนี้ส่วน Facebook มีปุ่ม Supporter อยู่ข้างล่างนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับสวัสดีครับ